สวัสดีน้องๆเด็ก66ทุกคนนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีเนาะว่ารุ่นของน้องเนี่ยเป็นรุ่นแรกเลยนะครับที่มีการเปลี่ยนนะครับจากการสอบ GAT นะครับเป็นการสอบ TGAT นะครับในคลิปนี้เนี่ยพี่แม็กก็จะมาขอสรุปนะครับว่าแล้วพอมันเปลี่ยนเป็น TGAT เนี่ยนะครับน้องจะต้องสอบอะไรกันบ้าง นะครับก็ขอแนะนำตัวก่อนอย่างเป็นทางการพี่ชื่อพี่แม็คนะครับน้องบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นพี่นะครับแต่น้องหลายคนก็อาจจะแบบยังไม่เคยเจอกันก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะที่เราเริ่มรู้จักกันนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นพี่เนี่ยนะครับก็ปกติแล้วนะครับพี่แม็กจะมีสอนอยู่2วิชา นะครับวิชาแรกก็คือคณิตศาสตร์นะครับวิชาอีกวิชาหนึ่งก็คือความถนัดแพทย์นะครับก็ใครที่จะสอบ2วิชานี้ก็ฝากติดตามเพจ Facebook ได้นะครับก็จะมีอัปเดตข่าวสารอะไรอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่อง TGAT ของเรากันดีกว่านะครับในการสอบ TGAT ของรุ่นน้องๆเนี่ยนะครับข้อสอบจะแบ่งออกเป็น3 part ด้วยกัน โอเคไหม TGAT ของน้องนะจะมี3 part ด้วยกันนะครับ part แรกก็คือการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับก็คือ Eng นั่นเองนะครับ part ที่2ก็คือการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับแล้วก็ part ที่3เนี่ยคือสมรรถนะการทำงานในอนาคตนะครับ วิธีการสอบเนี่ยนะ ในปีของน้องเนี่ยเขายังให้เลือกก่อนนะทปอเนี่ยให้เลือกก่อนว่าน้องจะสอบบนกระดาษหรือว่าสอบบนคอมก็ได้นะครับแล้วก็เวลาเขาประกาศคะแนนเนี่ยจะประกาศแยกส่วนกันโอเคไหมอย่างเช่นน้องสอบอังกฤษได้เท่าไหร่เขาก็ประกาศคะแนนอังกฤษเท่านั้นนะครับสอบ part อันที่2ก็คือการคิดอย่างมีเหตุผลนะครับได้เท่าไหร่ก็ประกาศคะแนนเท่านั้น นะครับแล้วการสอบเนี่ยเขาจะสอบทีเดียว3ชั่วโมงเลยนะครับ โอเคไหมสอบทีเดียว3ชั่วโมงทั้ง3 part พูดง่ายๆก็คือเขาเนี่ยจะแจกข้อสอบให้น้องเนี่ยครบเลย3 part แล้วน้องเนี่ยไปบริหารเวลาเอาเองโอเคไหมน้องอาจจะทำอังกฤษครึ่งชั่วโมงแล้ว2ชั่วโมงครึ่งที่เหลือเนี่ยน้องทำไอ้เจ้า part 2 part 3อย่างเงี้ยก็ได้นะครับน้องต้อง manage เวลาเอาเองนะ แล้วก็วันสอบเนี่ยนะครับถูกกำหนดออกมาแล้วนะครับ D-Day ออกมาแล้วอยู่ที่วันที่10ธันวาคมปี65นั่นเองนะครับสอบตั้งแต่9โมงถึงเที่ยง นะครับ ทีนี้เนี่ยมีน้องหลายคนนะครับถามพี่แม็กว่าพี่แม็กแล้วผมจะสอบบนคอมหรือบนกระดาษดีนะครับอันนี้เนี่ยให้น้องตัดสินใจเอาเองดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดสอบบนคอมเนี่ยความแตกต่างก็คือผลคะแนนสอบเนี่ยมันจะออกเร็ว โอเคไหมน้องสามารถเช็คคะแนนได้นะ3วันนะครับหลังการสอบวิชาสุดท้ายเสร็จเนี่ยน้องเช็คคะแนนได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าไฟดับนะครับอย่างที่บอกเนาะสอบบนคอมมัน คือถ้าเกิดใครแบบ อยู่ดีเนี่ยไปเตะปลั๊กไฟแล้วไฟดับอย่างเงี้ยยุ่งเลยถูกไหมทปอก็บอกว่าถ้าไฟดับเขาทดเวลาให้นะครับแล้วก็กระดาษเนี่ยมีให้ทุกเครื่องนะถ้าเกิดใช้คอมมีกระดาษทดให้นะครับแล้วก็ข้อดีของการใช้คอมก็คือขีดเส้นใต้แล้วก็ไฮไลท์ได้ นะครับอันนี้น้องต้องลองแบบตัดสินใจเอาเองนะครับแต่ถ้าถามพี่นะ อย่างพี่แบบไม่รู้ดิเป็นคนที่แบบมองคอมนานๆแล้วแบบตาลายแล้วมันสมองชอบเบลอพี่แม็กชอบกระดาษมากกว่าแล้วแต่คนนะอันนี้แล้วแต่คนขอให้น้องตัดสินใจเอานะครับ ค่าสอบเท่ากันนะลืมบอกค่าสอบเท่ากัน เรามาดูกันที่ Blueprint ดีกว่านะครับอันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลจากทปอ นะครับ TGAT 1ก็คือภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีทั้งหมด 60 ข้อคะแนนเต็ม 100 คะแนนนะครับเห็นไหมแบ่งออกเป็น reading นะครับกับ writing นะครับแล้วก็ TGAT 2เนี่ยก็คือ Critical and Logical Thinking นะครับ100 คะแนนเหมือนกัน พี่แม็กให้น้องสังเกตนะ TGAT 2เนี่ยมันเป็น part ที่จำนวนข้อเยอะที่สุด 80 ข้อ 60 นาที ถูกไหมคิดง่ายๆก็แบ่ง part ละ1 60 นาทีก็ได้นะครับ80 ข้อ 60 นาทีโอ้โหตก part ตกข้อหนึ่งให้น้องคิดแค่ 54 นาที ถ้าถามพี่แม็กนะ part เนี่ยโหด โอเคไหม part เนี่ยโหดน้องต้องแบบไปทำ part อื่นให้มันไวๆเลยนะครับแล้วเวลาที่เหลือมาทำ part นี้ให้เยอะที่สุด โอเคปะแล้วก็ part สุดท้ายก็คือสมรรถนะการทำงานในอนาคตอันนี้ก็ 60 ข้อเหมือนกัน นะครับ เรามาเริ่มกันที่อังกฤษกันก่อนนะครับ blueprint ของอังกฤษเนี่ยก็ออกมาแล้วนะครับ speaking 30 ข้อนะครับ reading 50 ข้อเนาะอย่างที่พูดไปนะครับ speaking มีอะไรก็ตามนี้เลยนะครับมีการถามตอบมีการเติมบทสนทนาแบบสั้นนะครับเติมบทสนทนาแบบยาว นะครับแล้วก็ reading ก็จะเป็นแบบเติมข้อความในเนื้อเรื่องให้สมบูรณ์เนาะอ่านเพื่อจับใจความ อันนี้เนี่ยหลังจากที่แบบที่แม็กได้มีโอกาสแบบไปฟังทปอเขาพูดมาเนี่ยอันเนี้ยแนวมันจะคล้ายๆแบบ TOEIC นะครับน้องไปฝึกข้อสอบจาก TOEIC ได้เลยนะ แล้วก็ทำ GAT เก่า GAT ปีเก่าๆเนี่ยก็ช่วยได้เหมือนกัน นะครับ ต่อมานะครับ จุดประสงค์ที่พี่แม็กเนี่ยนะครับเปิดเพจ skill อันนี้มาเนี่ยนะครับจุดประสงค์หลักๆ ก็คืออยากจะเน้นใน part 2กับ part 3แหละนะครับเพราะว่ามันเป็นหัวข้อใหม่เลยนะครับเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี่ยมันยังไม่มีนะถูกไหมเมื่อก่อนเนี่ยถ้าน้องไปดูอดีตเนี่ยมันเป็น GAT เชื่อมโยงนะครับแต่ตอนนี้น้องไม่ต้องไปเรียน GAT เชื่อมโยงนะถ้าเกิดน้องคนไหนแบบไม่ได้จะสอบความถนัดแพทย์เนี่ย GAT เชื่อมโยงน้องไม่ต้องไปเรียนนะเพราะว่าน้องไม่ได้ใช้ นะครับน้องจะใช้ TGAT 2กับ TGAT 3แทน นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยในเมื่อมันเป็นของใหม่ใช่ไหมแล้วมันสอบอะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่ TGAT 2 ก่อนนะครับ TGAT 2 ก็คือ Critical and Logical Thinking นะครับ ข้อสอบ part นี้เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ 1 คือภาษา 2 คือจำนวนนะครับ 3 คือมิติสัมพันธ์ 4 คือเหตุผลนะครับพี่แม็กเชื่อครับพูดอย่างเงี้ยน้องหลายคนแบบงงแน่นอน พี่แม็กจำนวนคืออะไรมิติสัมพันธ์คืออะไรใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างข้อสอบกันนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของตัวอย่างข้อสอบของ TGAT 2 เนาะCritical and Logical Thinking นะครับอย่างที่บอกเนี่ยพี่แม็กจะแบ่งมันออกเป็น 4 part ด้วยกันนะครับ part ที่ 1 คือภาษา นะครับ ความสามารถทางภาษาเนี่ยถ้าถามพี่แม็กนะพี่แม็กว่ามันคือข้อสอบภาษาไทยเลยนะครับคล้ายๆภาษาไทยเลยนะยกตัวอย่างข้อใดมีความหมายแคบที่สุด นะครับข้อใดใช้ภาษาอย่างเป็นทางการ เห็นไหมน้องว่ามันคือภาษาไทยไหมพี่แม็กว่ามันคล้ายๆเลยนะครับแล้วก็ มีการอ่านนะครับเขาก็จะให้ข้อความน้องมาแล้วก็ถามว่า บทสรุปเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็มีการแบบ ถามเกี่ยวกับสำนวนด้วยนะครับสำนวนในภาษาไทยนะครับเดี๋ยวพวกข้อสอบพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่แม็กจะมาเฉลยนะเดี๋ยวจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้อยากจะให้น้องแบบเห็นภาพรวมก่อนว่าเฮ้ยในปีของเราเนี่ย TGAT จะต้องสอบเกี่ยวกับอะไรบ้าง นะครับอันนี้คือ part ที่1เกี่ยวกับภาษา นะครับ part ที่2เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับความสามารถทางจำนวนนะครับความสามารถทางจำนวนก็จะมีอนุกรมมิตินะครับเหมือนอนุกรมตัวเลขถูกไหมเขาก็ให้ตัวเลขน้องมาแล้วก็ถามว่าตัวถัดไปเนี่ยคืออะไร นะครับมีการเปรียบเทียบเชิงปริมาณก็คือสดมนะครับสดมก็คือการเปรียบเทียบข้อมูลว่าเฮ้ย ข้อมูลในกอไก่ขอไข่คอควายเนี่ยข้อมูลอันไหนที่มันมีค่ามากที่สุดนะครับก็คิดเลขแบบพื้นฐาน มีความเพียงพอของข้อมูลนะครับอันนี้ เป็นแนวความถนัดแพทย์เลยนะครับเดี๋ยวพี่แม็กมาอธิบายอีกทีนึงนะ แล้วก็อันสุดท้ายคือโจทย์ปัญหา นะครับโจทย์ปัญหาพี่แม็กดูจากบลูพินนะมันเหมือนกับแนวคณิตศาสตร์ม.ต้น นะครับ ต่อมา part 3นะครับเป็นมิติสัมพันธ์มิติสัมพันธ์เนี่ยมันคือโจทย์เกี่ยวกับรูปภาพนะครับมันจะมีแนวไหนบ้างนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องการพับกล่องนะครับเขาจะให้รูปที่แบบมันคลี่ออกมาแล้วนะครับแล้วก็ให้น้องเนี่ยหามาว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราพับกล่องเนี่ยมันจะได้เป็นรูปไหน นะครับมีการหาภาพต่างนะครับ มีการหมุนภาพ3มิติด้วยนะครับหมุนแบบทวนเข็มตามเข็มยังไงนะครับ มีการประกอบภาพนะครับ แล้วก็ part สุดท้ายคือ ความสามารถทางด้านเหตุผลนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีอนุกรมภาพนะครับซึ่งที่จริงพี่แม็กดูแล้วมันก็คล้ายๆกับมิติสัมพันธ์นะมองพี่แม็กจะตอนที่พี่แม็กสอนเนี่ยพี่แม็กจะสรุปว่ามันอยู่ในหัวข้อมิติสัมพันธ์ไปเลยทีเดียวนะครับจะได้ไม่งงเนาะไม่งั้นแบ่งหลาย part เกินนะครับปวดหัว ถูกไหมอันนี้คือการมีอุปมาอุปไมยภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวข้อสอบพวกนี้เดี๋ยวเรามาพี่แม็กมาเฉลยนะ มีสรุปความนะครับสรุปความเนี่ยเขาก็จะให้เหตุผลน้องมาเนาะมีเงื่อนไขมาแล้วก็ถามว่าข้อไหนที่สรุปถูกต้อง นะครับมีเกี่ยวกับวิเคราะห์ข้อความหรือว่าวิเคราะห์เงื่อนไข นะครับอันนี้ก็คล้ายๆกัน โอเคนะครับอันนี้คือตัวอย่างข้อสอบ นะครับของ TGAT 2นะอันนี้พี่แม็กอิงตาม Blueprint เลยนะครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับ TGAT 3 ก็คือ Future Workforce Competency หรือว่าสมรรถนะการทำงานในอนาคตนะครับอันนี้เนี่ยข้อสอบก็แบ่งออกเป็น4 part เหมือนกันนะครับเหมือนกับ TGAT 2 เลยนะครับก็จะมีการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมนะครับมีการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับมีการบริหารจัดการอารมณ์นะครับแล้วก็การเป็นพลเมืองที่มีส่วนร่วมของสังคมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อสอบกันดีกว่า ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะครับของ TGAT 3นะครับอย่างที่บอก part แรกเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างคุณค่าและนวัตกรรมนะครับ Value Creation and Innovation นะครับหลักๆของ part นี้เนี่ยก็คือ หลักการคิดเลยนะครับก็คือให้น้องเนี่ยพยายามที่จะค้นหาสิ่งใหม่ๆนะครับผลิตสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะครับเดี๋ยวพี่แม็กมาเฉลยนะอันนี้แบบให้น้องแบบเห็นตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ แล้วก็ part ที่2นะครับก็คือเป็น complex นะครับ problem solving หรือว่าการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อนนะครับ part 2เนี่ยคือคนออกข้อสอบเนี่ยเขาจะให้เหตุการณ์น้องมา เห็นไหมเขาจะให้เหตุการณ์น้องมานะครับเราก็จะมีคำถามย่อยๆเนี่ยหลายๆข้อ นะครับเห็นไหมอย่างข้อ1เนี่ยให้บทความมาแล้วถามว่าถ้าจะเข้าใจปัญหานี้นะครับคุณจะต้องหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย นะไอ้เจ้าข้อสอบ TGAT 3เนี่ยบาง part เนี่ยมันจะตอบได้หลายข้อ นะครับ เดี๋ยวพี่แบงค์มาลงลึกในแต่ละ part อีกทีนึงนะครับตอนพาทำข้อสอบนะครับ แล้วก็ part 3คือการบริหารจัดการอารมณ์นะครับ part นี้เนี่ยแนวข้อสอบจะคล้ายแบบจริยธรรมแพทย์เลย นะครับ หลักการตอบนะตอบในแนวแบบเสียสละนะครับคิดถึงส่วนรวมมาเป็นอันดับที่1โอเคนะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับอันนี้ให้แบบเห็นภาพคร่าวๆก่อนนะเห็นไหมเนี่ยตัวอย่างข้อสอบเมื่อเห็นเพื่อนกำลังเศร้าเนี่ยน้องจะทำอย่างไรนะครับเข้าไปแสดงความห่วงใยชวนเพื่อนไปเล่นเกมนะครับไปเล่าให้เพื่อนคนอื่นฟังว่าเพื่อนกำลังเศร้าหรือว่าชวนเพื่อนไปหาครูแนะแนว โอเคไหมอันนี้ตัวอย่างข้อสอบนะครับแล้วก็ part สุดท้ายนะครับของ TGAT 3เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเป็นพลเมืองนะครับที่มีส่วนร่วมของสังคม นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อสอบนะ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ เป็นไงบ้างครับหลังจากเห็นตัวอย่างข้อสอบทั้ง TGAT 2 TGAT 3 ไปนะครับน้องบอกโอ้โหทำไมต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยนะครับมันเป็นของใหม่นะครับมันเป็นของใหม่เพราะว่าก่อนหน้ามันเป็น GAT เชื่อมโยงเนาะปีนี้มันเปลี่ยนแล้ว นะครับก็ ความยากของ part นี้นะถ้าถามพี่แม็กนะมันคือเวลาครับ ถ้าน้องลองไปดูจำนวนข้อสอบทั้งหมดมันคือกี่ข้อ200ข้อ ถูกไหมทั้งหมด200ข้อให้เวลาน้องแค่180นาทีมันตกข้อละเท่าไหร่เอง ข้อละ54วิ นะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็น speed test มากๆเราต้องทำแบบให้ไวเลย นะครับต้องทำให้ไวเลยนะแล้วก็อย่างที่บอกนะสรุปหน่อย TGAT 2เนี่ยนะครับถ้าเกิดเป็นภาษาเนี่ยนะครับมันคือพี่แม็กว่ามันคล้ายแบบแนวภาษาไทยเลยถูกไหมให้แบบประโยคมาแล้วก็ถามว่ามันสรุปได้ว่ายังไงนะครับมีออกเกี่ยวกับสำนวนไทยเป็นต้น นะครับส่วนจำนวนมิติสัมพันธ์เหตุผลเนี่ยนะไอ้เจ้า3ตัวหลังเนี่ยพี่แม็กว่า มันคล้ายกับ part ชาวของความถนัดแพทย์มากนะครับมันคล้ายกันมากแนวคิดนะแบบอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆถูกไหมอันนี้มันยังมีเกี่ยวกับสดมนะครับถ้าเกิดใครแบบเรียนความถนัดแพทย์จากพี่แม็กจะรู้ว่าสดมเนี่ยน้องน้องไม่เคยได้ยินอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันมาโผล่ใน TGAT 2นะครับแต่ว่าหลักการคิดพี่แม็กว่ามันคล้ายๆกันเลยนะครับ ส่วน TGAT 3เนี่ยอันนี้คือของใหม่ใหม่สุดเลยนะครับน้องต้องตอบแนวแบบ ครีเอทีฟอะโอเคไหมTGAT 3เนี่ยต้องตอบแบบแนวครีเอทีฟนะครับแล้วก็ การบริหารจัดการอารมณ์เนี่ยพี่แม็กว่าแนวข้อสอบมันแอบคล้ายจริยธรรมแพทย์นะครับคือไม่ได้เหมือนเป๊ะๆนะแต่ว่าแบบหลักการตอบเนี่ยมันคล้ายๆกันนะครับก็คือต้องตอบแบบแนวเสียสละถูกไหมเห็นแก่ส่วนรวม นะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบปฏิทิน TCAS 66 แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเห็นน้องก็ แคปไปได้เลยนะครับอ่ะแคปให้ติดพี่ด้วย 1 2 3 โอเคนะครับ ก็หลักๆเนี่ยเราจะเริ่มลงทะเบียนนะครับ ใช้งานระบบ TCAS 66 เนี่ยวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 65 นะครับ ส่วนใครที่จะสอบรอบพอร์ตรอบโควต้า Admission ใน Admission เนี่ยนะครับ ก็ วันรับสมัครเนี่ยก็จะตามนี้เลย นะครับ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับของรุ่นเราเนาะ อันนี้เป็นปฏิทินการสอบ A level นะครับ ก็ A level ก็คือแบบคล้ายๆวิชาสามัญของปีก่อนนะครับ เพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ก็มี เลขถูกไหมเลขฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็วันสอบเนาะ ส่วนปฏิทินการสอบ TGAT TPAT นะครับ อย่างที่บอกไปนะ TGAT เราเนี่ยนะครับ จะสอบกันวันเสาร์ที่ 10 ธันวานะครับ9โมงถึงเที่ยง นะครับ ก็สอบด้วยกระดาษหรือว่าสอบด้วยคอมก็ได้นะครับ อันนี้ขอเสริมนิดนึงได้ไหม จากที่พี่แม็กฟังของทปอมาเนี่ยนะครับ คือมีน้องถามว่าพี่แม็กแล้วข้อสอบมันจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ คืออังกฤษเนี่ยมันก็ต้องสอบเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว ถูกไหมไอ TGAT 1 English Communication เนี่ยเขาคงไม่มีภาษาไทยให้น้องเลือกนะครับ แต่ว่า TGAT 2 กับ TGAT 3เนี่ยเท่าที่ฟังมานะ คือสอบปีของน้องเนี่ยยังมีแต่ภาษาไทยอยู่ นะครับ จะสอบได้แค่ภาษาไทยอย่างเดียวเท่านั้น นะ TGAT 2 TGAT 3นะยังเลือกเป็นอังกฤษไม่ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยอาจจะรอแบบสรุปอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่เท่าที่ได้ยินมานะ TGAT 2 TGAT 3เนี่ย ยังสอบแบบภาษาไทยอยู่นะครับ ไม่มีให้เลือกไทยหรืออังกฤษ โอเคนะ ยังไทยล้วนๆเลย โอเคนะครับอ่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ คลิปหน้าเนี่ยพี่แม็กจะมาเฉลย Blueprint นะครับ TGAT นะ ในหัวข้อ Critical and Logical Thinking นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าน้องเนี่ยนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ได้ความรู้พี่แม็กก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครที่ดูผ่าน Facebook นะครับ หรือถ้าเกิดใครที่รับชมนะครับ รับชมผ่านทาง YouTube เนี่ยพี่แม็กก็ฝากกด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่แม็กหน่อยนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ กดไลค์ให้พี่แม็กนะครับ ก็นอกจากนี้ใครอยากได้ตัวข้อสอบนะครับ Blueprint TGAT เนี่ยนะครับ ก็ ลงชื่อในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใน Facebook หรือ YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดมีคนอยากได้เยอะเดี๋ยวพี่แม็กลงมาลงไฟล์ข้อสอบให้ก่อนนะครับ ก็พิมพ์ชื่อลง ข้างใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ใครที่อยากจะพูดคุยกับพี่แม็กเนี่ยก็สามารถคุยกันได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะครับ เป็น Facebook ก็ได้นะครับ TGAT TPAT ม6 by SKILL นะครับ หรือว่าจะคุยกันผ่าน Line ก็ได้ Line ID ต้องมีแอดด้วยนะ ถ้าไม่มีแอดน้องหาไม่เจอนะครับ แล้วก็ใครที่เล่น IG ก็มา follow กันได้นะครับ พี่แม็กก็จะลงแบบตัวอย่างข้อสอบเนี่ยใน Facebook กับ IG เป็นหลัก โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณน้องทุกคนมากนะครับ ที่รับฟังกันจนจบนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สู้ๆนะเด็ก66พี่แม่เข้าใจเลยมันเป็นของใหม่ นะมัน เราไม่เคยเจอมันมาก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะลุยไปด้วยกันโอเคนะครับ สู้ๆอย่าท้อนะครับ